นี่ครับอะไรเนี่ยเขาบอกอะไรปวีณาหงสกุลตอบรับเป็นประธานที่ปรึกษา และลงสสบัญชีรายชื่อพรรคกล้าธรรมเจ้าตัวบอกดีใจที่ได้ร่วมงานกันเพราะพรรคกล้าธรรมปล่อยให้ได้ทำงานอย่างเต็มที่ สรุปแล้วก็ปวีณาก็ไปอยู่กับกล้าธรรมแล้วครับ นะฮะใครไม่กล้าก็ คนละพรรคนะฮะพรรคกล้าธรรมนะครับดีทุกพรรคครับ นะครับแล้วแต่ท่านจะเลือกกล้าทำหรือไม่กล้าทำหรือพูดแล้วทำนะครับหรือดีแต่พูด นะครับการเลือกตั้งครั้งนี้หมดบางคนก็ดีแต่พูดบางคนก็พูดแล้วทำบางคนก็กล้าทำ บางคนก็พรรคของประชาชนมีส้มไม่มีเทาพี่น้องประชาชนเลือกเต็มที่เลยฮะพี่เดไปต่างประเทศแล้วเหรอครับใช่ครับ นะครับตอนนี้ผมอยู่ดูไบครับ อีก30นาทีครับเดี๋ยวก็จะขึ้นเครื่องไปเยอรมัน นะครับก็ขอทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับ เนี่ยดูการเมืองสีสันสนุกนะครับ ลักษณกนะ ว่าที่ผู้สมัครสสพรรคประชาชนอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรใครเนี่ย วระทะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะผู้สมัครสสพรรคประชาชนชลบุรีเขต1จับเบอร์วันนี้ได้หมายเลข7ชนกับใครครับ นะชนกับใครสุชาติครับ นะด้านหลังเป็นกองเชียร์พี่เฮง <laughs> มาโหไล่นะครับก็ไม่เป็นไรเขาว่ากันไปสีสันนะครับ เนี่ยเขาชื่อว่ารถหรืออะไรเนี่ยนะของส้มนะส้มก็เจอกับพี่เฮงพี่เฮงก็อยู่ภูมิใจไทยน้ำเงิน จะตามอาจารย์ดูทุกคลิป เพิ่งเริ่มวันแรกสนุกการเมืองครับกัมพูชาอยากเอาชนะทุกวิถีทาง นะครับนะครับเอาชนะเราได้หรือ กัมพูชาชอบลอบกัด นะครับมาชอบลอบกัดนะฮะ มีอะไรขายเนี่ย breakfast มีอะไร แซนด์วิชโกเพส นะครับนะครับ นะครับสวัสดี นะครับ ดูอาจารย์ทุกคลิปหยุดยิงเพื่อกัมพูชาจะได้เสริมทัพใหม่ อ๋ออาจารย์กลับวันไหนก็น่าจะวันที่4ที่5ครับ นี่ใครครับเนี่ยนะครับอันนี้อะไรเนี่ย นะครับตำรวจก็ลาออกครับเนี่ยนะลงหลายพรรคพรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาชนพรรคอะไรเต็ม ไอชั้นเชิงสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับนี่ครับไอไปเจอกับเฮงนะครับ นะฮะเผชิญหน้ากันนะครับว่ากันไปนะครับ วันนี้ก็สนุกสนานนะครับ ระหว่างพรรคส้มกับพรรคน้ำเงินนะครับเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะยังไงเสียงเบาเลยฮะ เสียงเบาไหมครับ ถ้าเบาจะได้เอาออกเอายังไงฮะ นะครับเบาหรือเปล่าฮะ ลัง แล้วก็ลังสีนะครับ นะครับชัดเจนนะฮะ นะครับชัดเจนนะฮะ สวัสดีครับอาจารย์เดินทางปลอดภัยคุณบุญเติมนะฮะ ก็ สนามที่น่าสนใจคือสนามกรุงเทพ นะครับว่าใครจะได้นะครับกรุงเทพนี่สำคัญเลยนะครับต้องดูกันนะกรุงเทพว่าอันไหนยังไงดี นะครับนะครับเขาบอกอะไรช่อง5ได้เงินอุดหนุนจากสหรัฐจริงหรือ นะครับนั่นน่ะสิ จริงเหรอครับช่อง5นี่ มันช่องทหารแล้วก็ได้รับเงินจาก สหรัฐจริงเหรอใครบอกนะฮะ คุณรังสีหรือเปล่าหรือไง นะครับนะ นะครับมีอะไรบ้างครับ สบายๆกันนะครับนี่ผมก็มีเวลา 20-30 นาทีนะ สบายๆนะครับ นะพิมพ์มาแล้วครับผมอ่านคอมเมนต์อย่างเดียวพอละ ดูดิสัญญาณอะไรต่างๆชัดไหม ไปดูดิ มีคนบอกอะไรเสียงเบา เบามีสองอย่างนะเบาจริงๆกับหูไม่ดี เบาไหม ทางแอปฟ้าเบาไหมครับ นะครับนะฮะ นี่โฉมหน้าผู้สมัครแต่ละจังหวัดเยอะแยะไปหมดนะหลายพรรคหลายอะไร ทุกคนก็พูดเก่งกันทั้งนั้นนะทุกคนฮะ นะครับเก่งๆกันนะครับ นี่ก็ใครครับนี่ครับ นะครับนี่นะฮะเอกภพเหลืองประเสริฐเบอร์13นะครับ นี่กับน้องชายผมมีคนนะฮะ เดี๋ยว นะครับ นะก็แสดงความยินดีกันด้วยนะเอกภพเหลืองประเสริฐนี่ก็ทำพื้นที่ในเขตสายไหมมานาน นะครับผมไปรอดูใน YouTube ไม่เจอฮะก็เอาแค่2ทางฮะมันยังติดขัดอยู่ นะครับก็เอาเฉพาะทางตตกับทาง Facebook นะฮะการหยุดยิงอาจารย์คิดว่ายังไง มันก็ตอนนี้มันก็เหนื่อยแล้วก็พักบ้าง นะครับหยุดยิงแล้วก็เดี๋ยวเผลอมันก็รอบกัดเหมือนเดิมนะ คงไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้ นะครับนะเขมรมันก็เป็น พวกกระล่อนอยู่แล้วนะ นะครับนะทางแอปฟ้านี่ชัดไหมเดี๋ยวผมดูดิ <coughs> ชัดไหมครับเดี๋ยวลองดูนะครับมันก็ยังไม่ค่อย
หน้าผู้สมัครแต่ละจังหวัดเยอะแยะไปหมดนะ
ใช้ได้ไหม นะครับใช้ได้ไหมฮะลองดูนะครับก็เวลาสั้นๆ นะครับมีอะไรครับทำไมคนมีอำนาจมีแต่คนเลวๆอ๋อครับอย่าไปเอ่ยชื่อเขานะ อย่าไปเอ่ยชื่อเขา นะครับนะ นะครับ คนมีอำนาจบางคนแล้วกันบางคนเลวนะครับ อย่าไปเอ่ยชื่อเขาเดี๋ยวเขาจะฟ้องร้องเอา โดยเฉพาะช่วงมีการเลือกตั้งนี่อันตราย
พรรคหลายอะไร ทุกคนก็พูดเก่งกันนะทุกคนเนี่ย
ครับดูดิ
นะครับเก่งๆกันนะครับ
มีอะไรบ้างครับนะฮะ ที่นี่ก็อากาศประมาณสัก25 องศานะครับครับครับพี่เดมีเวลาว่างๆก็ดู นะครับ ภูมิใจไทยส่งลูกสาวนายกอบจ.บุรีรัมย์ลงชิงเขต2แทนชัยชนกมั่นใจกวาดยกจังหวัดเหมือนเดิมไม่แบ่งใครโวครั้งนี้ได้สสเฉียด200นะฮะ นะครับ นะครับภูมิใจไทยบอกจะเอา200พรรคส้มเอา300พรรคนั้นพรรค อะไรเพื่อไทยอีก200-300รวมแล้วทั้งไทยสสเป็นพันเนี่ยคงไม่มีที่นั่งเราต้องสร้างสภาเพิ่ม นะครับแต่ละพรรคก็โม้กันเต็มที่ นะ โม้กันเต็มที่นะครับนี่ครับนี่บางคนลงไม่ได้ก็เอาลูกลงเอาเมียลง นะครับก็ว่ากันไป นะครับ มีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะ นะครับ นะครับนี่อะไรครับเนี่ยนะ อย่างเดือดนาที นะครับไอ้ บุกนะครับ บุกถามไอ้ยังรู้มีทหารไว้ทำไมล่าสุดเจ้าตัวตอบแล้วนะครับ นะฮะนะครับก็ว่ากันไปนะครับประเด็นต่างๆ นะครับนี่เขาบอกอะไร นะครับนี่พลเอกรังสีนะครับหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจ นะพวกสไตล์ชาตินิยมบอกผมไม่คิดว่าผมจะร่วมรัฐบาลแต่ผมต้องการเป็นแกนนำรัฐบาลพลเอกรังสีนะหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจ นะครับเขาว่าอย่างนั้นนะ ใครชอบชาตินิยมก็ไปเลือกเขา นะส่วนผมไม่ใช่คนชาตินิยม นะครับผมนิยมวายอย่างเดียวนะชาติไม่นิยมแล้วก็เสียภาษีครบถ้วน นะครับ นะครับนะฮะ พลเอกรังสีบอกจะได้200ที่นั่งพรรคเศรษฐกิจนะครับผมว่ารวมๆแล้วสสน่าจะมีสัก 3,000 คน นะครับตามรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ให้มีแค่400คนสสเขตแล้วก็ อะไรเขาเรียกอะไรวะไอ้อะไรวะไอ้ปาร์ตี้ลิสต์อีก100แต่ว่าพรรคนี้ก็300พรรคนี้ก็200 500คือรวมๆแล้วผมว่าน่าจะมีสสสัก 3,000 คน นะครับนะเพราะแต่ละพรรคก็ขี้โม้กันทั้งนั้น นะครับโม้กันนะฮะ แต่ผมว่าไอ้พรรคเล็กพรรคน้อยไม่น่าจะมีคนเลือกอ่ะอันตรงๆเลย นะครับ สวัสดีครับท่านทนายสอบถามหน่อยพรรคภูมิใจไทยอะไรเนี่ย ทำผิดกฎหมายหาเสียงหรือไม่อันนี้ไม่ทราบเลยเขาทำอะไรผิด นะครับถ้ามีพยานหลักฐานก็ไปร้องกกต.นะครับไปร้องกกต.นะฮะถ้าก็ทำผิดจริงนะแต่ถ้าร้องเท็จก็ ติดคุก10 ปีนะใครที่ไปร้องเรียนสสผู้สมัครอะไรเนี่ย ใส่ร้ายป้ายสีนี่10 ปีนะครับ เพิกถอนสิทธิ์อีก20 ปี เท่ากับว่าคุณไปแจ้งความเท็จไปร้องเรียนเท็จไปใส่ร้ายเขาเนี่ย นะครับจำคุก10 ปี นะร้องใส่ร้ายป้ายสีก็10 ปีนะครับร้องเรียนเท็จก็10 ปีติดคุกนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงพรรคการเมืองต่างๆก็ ระวัง เป็นห่วงจะติดคุกไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าเราเป็น FC กันติดคุกกันหมดแล้วใครจะมาดูพี่เดย์ นะครับนะฮะ นะครับ ว่ากันไปนะครับ แต่คนดังๆก็ลงเยอะ นะฮะ เยอะแยะนะฮะ ทนายไพศาลก็ลงนะ นะครับเยอะแยะไปหมด นี่ครับคดีอะไรนะครับเขาบอกศาลจำคุก2 ปีไม่รอลงอาญา นะครับแอนจักรพงศ์นะเมื่อวันที่27 ธันวาคมศาลแขวงพระนครใต้อ่านคำพิพากษา คดีนายละวีวัฒน์เป็นโจทยื่นฟ้องบริษัท JKN และแอนจักรพงศ์ข้อหาฉ้อโกงชักชวนร่วมลงทุนซื้อหุ้นกู้บริษัทมูลค่า30 ล้าน ศาลเห็นว่าเป็นการแสดงข้อความเท็จ นะครับ จำคุก2 ปีนะโอ้โหนี่เท่ากับ คนคนหนึ่งเลย นะโดนไป2 ปีนะก็ชวนลงทุนเหมือนกันครับ นะ <laughs> นะ2 ปีนะพวกชวนลงทุนทั้งหลายเนี่ย นะครับก็ไม่เป็นไรครับ นะครับ นะครับในอะไรเนี่ยนะฮะนัดฟังพิพากษาเห็นว่าหลบหนีออกหมายจับ นะครับ นี่รู้สึกตัวจะไม่ได้มาฟังหรือไงเนี่ยดูนะฟัง นะครับเราก็ไม่รู้ว่ามาหรือไม่มานะจำคุกนะ เนี่ยชวนลงทุนเยอะลูกหมีนี่ก็โดนไปมีคนมาชวนลงทุนนะ เสร็จแล้วก็ปรากฏว่าไง เป็นเรื่องโกหกอะไรทั้งนั้นแหละ นะครับเนี่ยโดนหลายเรื่องหลายราวอยู่ นะครับ ว่ากันไปนะฮะ มีอะไรตำแหน่งครับ นะครับว่ากันไปนะครับ นี่ใครจุลพันธ์ลั่นเพื่อไทยไม่จำเป็นต้องโหวตพรรคอันดับหนึ่งเป็นนายกนะครับไล่ไปแยกแยะให้ออกอย่าบังคับเลือกตั้งสสไม่ใช่เวทีเลือกนายก ยอมรับธรรมเนียมโหวตพรรคอันดับหนึ่งสะท้อนเจตจำนงประชาชนแต่ไม่ใช่ใบสั่งให้ใครยกมือให้ ก็คือว่าพรรคเพื่อไทยนี่ก็แนวโน้มอาจจะไม่เลือกพรรคอันดับหนึ่ง นะครับเพราะบางทีเลือกพรรคอันดับหนึ่งมันต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีได้ยาก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปเลือกพรรคอันดับสอง นะครับมันต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีได้เยอะกว่าถ้าถามผมส่วนตัวนะ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาคิดยังไง นะครับอันนี้ก็ เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับ พี่เดย์ไม่ลงสมัครสสอ๋อไม่ละครับเพราะว่าถ้าไปสมัครสสแล้วตอนเย็นมันต้องเสียเวลากินไวน์ นะครับนะภารกิจเราคือกินไวน์พักผ่อนเที่ยว เราไม่มีหน้าที่ต้องไปดูประเทศชาติประเทศชาติก็ไม่ใช่ผมของผม ใครอยากจะดูแลประเทศชาติก็ตามสะดวกตามสบายกันไป นะครับประเทศชาติไม่ใช่ของผมนะฮะ ผมมีหน้าที่เสียภาษีเป็นพลเมืองดีพอแล้ว ครับ นะครับ นะครับมีอะไรบ้างนะครับนี่ก็ฉลองกันน่าดูนะครับช่วงนี้นะโอ้โหช่วงนี้ ฉลองกันเยอะแยะ นะครับนี่ครับนี่ฮะชลบุรีเดือด คุณป้าคนหนึ่งผลักไล่ไอ้รักชนกไม่ต้อนรับคนล้ม ต้อนรับคนล้มเจ้านะครับนะอย่าไปว่าเขาแบบนั้นนะเดี๋ยวเขาจะฟ้องร้องเอานะ ครับ นะครับว่ากันไปครับมีทั้งคนรักและคนเกลียด นะครับนี่อะไรครับ8 ชั่วโมงครับ ผลสอบนะครับสตง.ถล่มสร้างผิดแบบคอนกรีตต่ำกว่าเกณฑ์ อ๋อนะครับ8 ชั่วโมงที่ผ่านมาเดอะสแตนดาร์ดนะ อาคารถล่มเพราะก่อสร้างผิดแบบคอนกรีตต่ำกว่าเกณฑ์อัยการสั่งฟ้อง23 รายโอ้โหบานนะ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ นะครับนี่ทุกจังหวัดนี่ก็นะครับคึกคักเลยนะการบ้านการเมืองนะ ครับนะครับ นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับ นครศรีธรรมราชเขต7เดือดทนายเอี้ยงชนบิ๊กโอนะครับ นะครับเอาว่ากันไปนะฮะ แต่ละพรรคแต่ละเขตนี่ก็ ลุ้นกันหนัก นะครับนี่นะครับมีอะไรบ้างครับนะ ติดตามกันต่อไป นะครับเดี๋ยวเราเอาสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ไปรอขึ้นเครื่องบินนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับใครมีอะไรก็ นะครับ ทักทายกันมาได้นะครับเดี๋ยวมีเวลาก็จะมา